เปิดให้จองแล้ววันนี้ QDHouse สารภี โครงการ SenseNature 11 เทศบาลดอนแก้ว อำเภอสารภี เชียงใหม่ ห่างจากเทศบาลดอนแก้วเพียง 300 เมตร พบกับข้อเสนอพิเศษสำหรับ 7 ยูนิตแรก ทางมาก็ง่ายๆนะคะ เริ่มจากทางลอดหน้าวัดป่างิ้ว ตรงเข้ามาอีก 2.5 กิโลเมตร จนพบเทศบาลดอนแก้ว เยื้องเทศบาลซ้ายมือ เลี้ยวซ้ายตรงสี่แยก จากปากซอยเข้ามาเพียง 150 เมตร ก็ถึงโครงการของเราแล้วค่ะ เพื่อนๆสามารถเลือกแบบบ้านยอดนิยมของทางโครงการได้เองถึง 3 แบบ แบบที่ 1 บ้านแบบ Modern Cozy Plus ที่มาพร้อมกับความมินิมอล น่ารักน่ารัก 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 2 พื้นที่จอดรถ พื้นที่ใช้สอย 128 ตารางเมตร แบบที่ 2 บ้านแบบ Cedar Plus บ้านเดี่ยวฟังก์ชันครบ ตอบโจทย์สำหรับคนที่ชอบความเป็นส่วนตัว มีมากถึง 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถ พื้นที่ใช้สอย 128 ตารางเมตรเช่นกันค่ะ แบบบ้านแบบที่ 3 แบบบ้านแบบมูจิ บ้านที่มีกลิ่นอายของความสวยงามแบบญี่ปุ่น เหมาะกับคนที่มีสไตล์เช่นคุณ ที่มาพร้อมกับฟังก์ชัน 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถ พื้นที่ใช้สอย 128 ตารางเมตรค่ะ เริ่มต้นเพียง 1.89 ล้านเท่านั้น สนใจติดต่อฝ่ายขายตามเบอร์โทรที่แนบด้านล่างนี้เลยค่ะ